안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้ดิฉันก็ว่างทำคลิปพอดีเลยนะคะ แกแล้วก็เพิ่งมาเช็คดูว่าฉันมี skin ของ อ่ะศาสตราจารย์อยู่นะคะ แกวันนี้ก็เลยจะมารีวิวคลิป skin ศาสตราจารย์นะครับเป็น skin ที่มาตั้งนานแล้วฉันก็ลืมทำคลิปไปเลยไม่มีเวลานะคะ ตอนนี้ก็มีเวลาแล้วก็ได้จังหวะทำพอดีนะคะ ทุกคนมาช้าแต่ก็มานะคะ ทุกคนโอเคค่ะ มา ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยนะคะ ว่าดิฉันจะเล่นศาสตราจารย์เป็นยังไงนะคะ แกเอาจริงๆนะ skin นี้สวยนะแก ฉันลืมไปเลยว่าฉันมี skin นี้นะคะ แกถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปค่ะไปลุยกันในเกมเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าดิฉันจะ เด๋อไหมนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเราก็ลุยกันเลยค่ะ ไปค่ะ go ค่ะ โอเคค่ะ เราก็เข้ามาในเกมเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะแก โอเคมาดูกันนะคะ ว่าดิฉันจะรอดไหมนะคะ ทุกคนไปค่ะ เริ่มแรกเราก็ไปหาเครื่องปั่นไฟเลยนะคะแก โอเคค่ะ เออ ทุกคนเห็นคลิปหรือยังคลิปอ่า คลิปอ่า skill ของตัวละครไพนอนน่ะ แกเห็นหรือยัง คือแกแกจะไม่ซื้อจริงหรอถามหน่อย เออ ตัวละครไพนอนในฮอนไกอ่ะแกจะไม่ซื้อจริงๆหรอ แกจะไม่เติมจริงๆหรอ เออ คือเอฟเฟกต์อลังการมาก คือชอบมากแก สมแล้วแหละที่ฉันตั้งตารอเพื่อจะเปิดพี่แกนะคะ แกก็เลยข้ามเลยทั้งไฮยาซินทั้งไซเฟอร์นะคะ แต่ patch เมื่อกี้นี่คือแบบโอ้ย ใจอบอุ่นมาก อบอุ่นใจมาก แกอบอุ่นใจแบบอบอุ่นมากๆค่ะแก เออ มาดูกันนะคะว่า patch หน้าจะตึงมากแค่ไหนนะคะ แก แต่ยังไงฉันบอกเลยว่าฉันเปิดไพนอนแน่นอนค่ะ ฉันยก ทั้งหมดทั้งหน้าตักให้พี่แกคนเดียวเลยค่ะแก โอเคค่ะ ก็รอดูกันนะคะ แกอีกกี่เดือนนะ อีกอีกตั้งเดือนหนึ่งนะคะ แก เออ อีกตั้งเดือนหนึ่งนะคะ แกช่วงเวลานี้ก็พยายามฟาร์มเก็บตังค์กันไว้เยอะๆนะคะ ใครที่อยากจะเปิดไพนอนนะคะ แก คือฉันบอกเลยใครจะไม่อยากเปิดคุณพี่ โอ้ยคุณพี่ก็มาไล่ฉันหรอ อย่ามาไล่ค่ะ เจ้เจ้โอเบล่าอย่าอย่าปล่อยหนูก่อน หนูกำลังพูดคุยกับคนดูอยู่ เจ้มาไล่ที่ทำไมเนี่ยแม่ เออ อุ้ยขัดจังหวะขัดซีนมาก โอเคค่ะ ก็อย่างที่บอกพวกแกจะไม่เปิดพี่เขาจริงๆหรอถามหน่อย พวกแกจะไม่เปิดไพนอนจริงๆหรอ เออ นะคะ ช่วงนี้ฮอนไกก็กำลังตึงๆนะคะ ตึงมาก ตึงเปี้ยเลย อืม นะคะ แก ก็เลยมาคลายเครียดกับไอเดนนะคะ หรือว่าจะเครียดกว่าเดิมคะ ฉันงงมาก โอเคค่ะ ช่วยเพื่อนไปเลยนะคะ แก ตอนนี้เราก็อยู่ใน แปด วี สอง นะ ฉันก็ลืมไปเลยว่าฉันอยู่ใน แปด วี สอง โอเคค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ฉันเปิดแน่นอนไพนอนนะจ๊ะ มีเท่าไหร่ฉันเปย์ให้พี่เขาหมด โอ๊ย คุณพี่ ให้หนูได้พูดคุยกับแฟนคลับก่อน โอ้โห จะมาเอาหนูเลยเหรอคุณพี่ โอเค เหมือนพี่เขาจะไม่ไล่ไล่อยู่หรือเปล่า หรือว่าไล่เพื่อนอยู่ น่าจะไล่เพื่อนอยู่นะคะแก อืม ชอบขัดจังหวะมาก hunter ก็ได้ คนกำลังพูดคุยอยู่ ตอนที่ฉันไม่ได้พูดคุยทำไมไม่มาไล่คะ คุณพี่ โอ้โอ้ฉันจะซื้อของอย่าอย่านะ อย่านะ อย่ามาตุยหลังฉันนะ โอเคค่ะ ไม่เห็นนะคะ อุ้ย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 เจอกัน อุ้ยพี่เขาไม่เอา อุ้ยเอาแล้วเหรอ เออ วางเกาะไปเลยค่ะ ดีนะฉันกด skill ทันนะคะแก เฮ้ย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 พี่จะกระโดดมาเสียบหนูไม่ได้นะ เออ ไม่ค่ะพี่อ๋อโดนแทงหลังค่ะพี่ เออ พี่นี่ก็ชอบประตูหลังเนาะ อุ้ย หมายความว่าไงเนี่ย เออ อย่าคิดลึก ไม่ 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 ฉันไม่พูดอะไรนะคะแก ตอนนี้ก็ปั่นไฟไปค่ะ ช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะแก มันเข้าหน้าฝนแล้วเนาะ ช่วงนี้ฝนก็ตก แถวไหนฝนตกกันบ้างคะ ช่วงนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง แถวนี้ก็ฝนเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวก็จะตกอีกนะคะ แกบรรยากาศก็กำลังดีนะคะ ไม่ร้อนเกินไปนะคะ ใช่ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แก คือตอนนี้ฉันก็รู้สึกว่าฉันไม่ค่อยสบายเหมือนกันเธอ จริง หายใจไม่ค่อยออกนะคะ ทุกคน โอ้นะคะ เหมือนฉันจะป่วยนะคะ เหมือนจะเป็นหวัดกันเนาะ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นห่วงนะคะ ทุกคน เออ นะคะ ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ ทุกคนจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงเธอ จะมาแช่งให้พวกฉันตายเหรอ เปล่าค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นคุณพี่ ก็หมายถึงให้ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกคนที่คอยให้กำลังใจคอย support นะคะแก คือเหมือนฉันจะพูดเหมือนฉันจะไปเลยแก เออ <laughs> เหมือนฉันจะไปเลย ฉันไม่ได้ไป แก ฉันไม่ได้ไปไหนหรอก เออ ฉันก็ยังอยู่แหละ ก็แค่แบบเออ อยากอวยพร อยากแบบพูดคุยกับแฟนคลับนะคะแก คือทุกคน ถ้าไม่มีทุกคนก็จะไม่มีฉันในวันนี้นะคะทุกคน เออ ถึงอาจจะเราอาจจะแบบเป็นแค่กลุ่มคนเล็กๆอะแก คนเล็กๆ นิดเดียว แต่ทุกคนก็คอย support คอยให้กำลังใจดิฉันมาตลอดนะคะ เออ ขอบคุณมากๆนะคะ เออ จริงๆนะคะ ถ้าไม่มี ถ้ามีอะไรที่แบบไม่พอใจหรือไม่ถูกใจทุกคนหลายๆคนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน คือไอ้เรามันก็แบบเป็นคนเหมือนกันเนาะ เราก็แบบไม่สามารถเอาใจคนหลายๆคนได้นะ แก แต่ก็ขอบคุณที่ยังคอย support ยังคอยแบบติเตือนนะคะ แก ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ อืมไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้พูดอีกไหมนะคะ แกก็เลยขอพูดหน่อยนะคะ มันถึงไม่ใช่วันสำคัญอะไรนะคะ มันเป็นแค่วันธรรมดาวันวันเสาร์วันธรรมดาวันวันหนึ่งแต่ มันก็คือเป็นความจริงใจของดิฉันที่ฉันอยากจะพูดกับทุกคนนะคะ ทุกคนถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีช่องนี้นะคะ แก แล้วก็คนที่ติดตามช่องเก่า ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ยังคอยแบบติดตามยังคอย support นะคะ แก เออ นะคะ แกเป็นทุกคนคือกำลังใจในการทำคลิปของฉันนะคะ ทุกคนถ้าไม่มีทุกคนฉันก็ไม่อยากทำนะคะ แก ถึงกลุ่ม โอ๊ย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 ฉันกำลังพูดอะไรที่มันแบบ กำลังดีอยู่เลยอ่ะคุณพี่ เออ นะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ทุกคน คือถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีฉันในวันนี้นะคะ แกแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้แบบ ติดตาม support กันให้กำลังใจกันบ้าง ถ้าแบบมีอะไรที่แบบฉันทำอะไรที่แบบมันไม่ดี หรือพูดจา อะไรที่ไม่เข้าหูทุกคนต้องขออภัยด้วยจริง ๆ นะคะ แกแต่ฉันก็ ไม่สามารถแก้ไขมันได้นะคะ แกคือมันมันเป็นนิสัยของดิฉันเองนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังคอยติดตามยังคอย support ยังคอยให้กำลังใจนะคะ อาจจะเป็นแค่คนกลุ่มเล็กๆ นิดเดียว แต่ก็ขอบคุณมากๆ ฉันมีความสุขมากๆในการทำคลิปให้ทุกคนได้ดู แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยคอมเมนต์คอยให้กำลังใจคอย support นะคะ แก คือดีใจมากๆว่าแบบอุ้ยฉันก็ยังมีแฟนคลับอยู่เนาะถึงจะแบบอาจจะแบบเราอาจจะไม่เคยเห็นหน้ากัน ไม่เคยรู้จักกันนะคะ โอ๊ยก็โอ๊ย เออ ตายก็ได้วะ ฉันกำลังพูดอะไรที่มันแบบ ฟูใจฟูอยู่คุณพี่ เออ คุณพี่ก็จะมาไล่หนูแบบนี้ไม่ได้ขัดจังหวะมากคุณพี่ โอเค เออ ไม่พูดแล้วก็ได้ค่ะทุกคน โอเคกันก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะ ช่องนี้เท่านั้นนะคะ ที่ฉันจะทำคลิปลงนะ ส่วนช่องเดิมฉันคิดว่าฉันไม่ทำแล้วนะคะ เพราะว่าฉันไม่สามารถกลับไปช่องเดิมได้นะคะ ทุกคน โอเคค่ะ แล้วไว้ ค่อยมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ แก แต่ตอนนี้คือฉันก็กำลังมันอยู่เลยค่ะ เพื่อนกำลังยิงกันฉ่ำเลยตอนนี้ เออ เออ ฟาดไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ไปอ้อล้อกับฮันเล่นนะคะ แก เออ นะคะ ทุกคน ก็ขอบคุณจริง ๆ ที่ยังคอยติดตามยังคอยสนับสนุนนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เราก็สรุปเราก็ชนะกันมาได้นะคะ ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำในการทำคลิปของดิฉันด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you again tomorrow bye bye ไว้เจอกันใหม่ค่ะ